โอ้เสียบาทจัดการ เอ้ย พอพอ โอ้อยู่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 พี่น้องอยู่ อยู่อยู่ นี่ครับใส่สวยๆเลย โอ้ย นี่ครับ ใส่สวยๆเลย นี่ โอ้สวยงามเลยพี่น้อง นี่ครับ ว้าด เสียเบ็ดแล้วแล้วครับพี่น้อง โฟมติงวะ หลังพุ่นครับ โฟมสีติงพี่น้อง หลังไหนวะ หลังนี่บ่ บ่ถือครับพี่น้อง หลังปุ่นเบ็ดแลนครับปุ่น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 โอ้ โอ้ดินมันใหญ่เลยพี่น้อง น้ำเลิกสมัยมองกันนะ มาลุ้นกันครับ นั่นพี่น้องนี่นี่นี่ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ลาเบ็ดเข้าไปกันในเลย อยู่บ่ อยู่บ่โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นพี่น้องดิ้น นี่ครับโฟมอยู่นี่ นี่สายอยู่นี่ โอ้อยู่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 พี่น้องอยู่ อยู่อยู่ นี่ครับใส่สวยๆเลย โอ้ย มันมาเลยพี่น้องมันมาแล้ว อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ใส่บิดโฟมพี่น้องยังเว้น เตรียมแรกครับพี่น้อง นี่ครับ สวยเลยพี่น้องนี่ โดนแล้ว เก็บกันครับพี่น้อง มันมาแล้วครับ หลังนี้บิดโฟม โฟมจมพี่น้อง โฟมไม่ใส่โอ้โฟมอยู่นี่โฟมอยู่นี่ โฟมอยู่นี่พี่น้องโฟมจมเลย โอ้ย หลุดแล้วมั้งพี่น้องนี่ หลุดแล้วคือ หลุดพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเสียเบ็ดก่อนครับ ยามเบ็ดยามเบ็ดครับพี่น้องยามเบ็ดครับ หลังนี้พี่เลย โอ้ยเหยื่อ เสียบเหยื่อก่อนครับพี่น้อง หลังนี้อยู่พี่น้องดึงมา โอ้ยตายขอรอ เดี๋ยว ตายขอรอพี่น้องนี่ หมดเลยนะ ในเผาเลยพี่น้อง
เอ้า
เอ้ย
ยังเดียวคือเอาอยู่
เดี๋ยวเสียบเหยื่อไหมพี่น้อง นี่ครับ ลงมาใส่เบ็ดในกลางน้ำ นี่ก็มีเบ็ดเงาไปนี่คือสิเขาท่าอยู่นี่ นี่ใส่เงาไปฝุ่นอีก
ใส่สวยเลยวะเนาะ
รุ่นต่อไปครับพี่น้อง โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว ใส่เลย โอ้ใส่งามเลย นี่ครับ ใส่สวยเลย นี่ เดี๋ยวนะ กินลึกบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลดเนี่ยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เลยหรอกดิ
เบิ้งเบิ้งอาปากเบิ้ง
ว่าบ่
โอ้ลึกเติบอยู่ โอ้
อืม
ไม่สวนของคนแล้วบ่นะเบ็ดอยู่หันมันบ่
อืม
ฮะ
นี่นี่มันสวยไปไกลนี่
กินแล้วบ่เอาลึกๆเอาเข้าไปเลย เก็บเข้าไปรถกันลึกนี่
เอาเหี้ยมา
เดี๋ยวค่อยเอาเบ็ดมาวางไว้ไหม ไปพี่น้องรุ่นต่อ โอ้หลังพุ่นก็ลากเข้าไปอีกแล้ว หลังนี้มีเรื่องบ่ น้ำลึกพี่น้อง เอาร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวเสียบเหยื่อก่อน
หัวมันไปไหนบ่สายนี่
เสียบเหยื่อก่อนพี่น้องร้อน น้ำลึกครับ
โอ้ยมีใบเลี้ยวห้องอ่ะ
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาวางลง โอ้ เอาตัวตายออกไหม อัด เอาตัวตายออก โอ้ยเทินกินบ่พี่น้อง อะไรมันตายอ่ะ
นี่บ่
หืม
ตายแล้วนี่
ตัวนี้ยัง
โอ้อีปูไงเดี๋ยวเสียบไปว่าปูหน้าบ้านเขาบ่นี่
บ่ ตัวมันอาปากไหมตัวถึกอยู่ข้างใน งามๆเลยพี่น้อง
นี่ดิ
เออนี่ตัวนี้ตัวตายพี่น้อง เอ้ย
ยังว่าแก้มคือใครจัง
เบิ่ง เลี้ยง งามๆเลยพี่น้องนี่
โอ้ของ
ปลาสวยๆปลาสวยๆเมื่อของ เดี๋ยวกินเผาปลาเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ใส่ไปหมดมือเลยมื้อนี้มื้อนี้พี่น้อง อันนี้ว่าสิเฮ็ด เมนูกินเที่ยงเนี่ย ฝากติดตามครับพี่น้อง ว่าจะเฮ็ดเมนูจังไดกิน มากินข้าวปลาครับมื้อนี้
ไฟบ่ติดเลย
ยังไฟติดบ่เนาะเสียบาทเนาะ
บ่ติดครับพี่น้องเอ้ย มันเปียกครับเพื่อนเปียก
อันนี้คือมาทดสอบนะพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ
ติดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดับจ่อย สิว่า
อ้าวเสียบาทจัดการเลยพี่น้องเสียบเข้าไปโอ้โห
เสียบบ่ได้วะ
นั่นละ ไหน ฝนตกใส่อยู่เนาะเออ
ขี่ก่อนเนาะ
นั่นละห่างๆนั่นละ เราบอกใหญ่มากป่ะเนี่ย
ได้ที่ใส่ถุง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย จีปลากินครับ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้เสียบาทจัดการ เอ้ย พอพอ มามาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับ อือหือ จังปันยัง
โอ้ทายอยู่
ไม่ต้องถอดดอกหมุนเอาก็ได้ดอกขันค้ำลักนี่ ค่อยหมุนเอา ตัวนั้นไปขังไว้คือเก่า
เมื่อกี้ปูบ่
ยามเบ็ดครับพี่น้องยามเบ็ด สงสัยแห้งอยู่เดียวนี่ นี่หลังนั่นนะพี่น้องสองหลังน่ะ มาดึงเอาใส่กันเลย
ล่มบ่
ล่มยังสิเข่าคักโพด ไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง เบ็ดหลังนี่หาย ฮัด หลังนี่หายวะ นี่ งมงมงมฮัดงมงม โอ้จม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  จม
ไปยังวะ
จมจม
โอ้ยว่าหลุดด้วยนี่
นี่ว่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ยเอาถือถือโฟมมึง
บ่หลุดบ่หลุด
ถือโฟมมึง
หลุดวะ
ดึงออกไปข้างในมึง
ตาบังเลยเอ้ยอยู่อยู่อยู่
หืม
อยู่อยู่
โอ้ยหลุดอีกแล้ว
โอ้
ดึงมือแห้งๆนะ ใส่หมองเก่าแล้ว โอ้พี่น้อง หลังนี้มันคือดึงๆเลยพี่น้องนี่อยู่โคก โอ้ย
อย่ามาใกล้กัน
ตัวกันหรอก ลมพัด พี่น้องเอ้ย ลมพัด <laughs>
นะมันน่ะเป็นลมพัดดอก
เตียงยุบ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 หันนะ ไปพี่น้องลุ้นกันต่อ หลังนี้มันคือจุ่มกันคักแท้พี่น้อง หึ คือจุ่มกันคักแท้ มันจังได
ล่ม
โอ้ย
อยู่เจ้า
ไปครับ
โอ้ปูมันเก่งเว้ย ปูแม่บ่วะนี่ ปูแม่ปูชัว
สองที่อ่ะ สองที่ เอาลงเทลงถุงน้ำแข็งรถยังไงได้ใส่แล้ว นั่นละ
เนาะคุณ
เออ
ถุงหนึ่งมาซะขณะโยมขี้ไปอ้าว
ถุงนี้มี บ่เป็นหยังอ่ะกินกับขี้ไปรถเนาะเป็นหยัง
เหมือนกันยืดอันต้นเลย
บ่แม่นหยังขี้ไปไปบ่ไป
งานเขาอีก ว่าแล้วตี แต่ที่อยู่เงี้ยนซื่อตี
อืม
เลาะกินแต่เราไปว่าไปแล้วงานเขาอีกแล้ววะ
เต็มสเต็มเลยมื้อนี้พี่น้องมีสุอย่าง
คือเพ่งเขาว่านะครับขี่เราก็ฮักเวียน <laughs> ไปได้ใส่เนาะเราเนาะเขาไปดีบ่วะ
ไป เนี่ยไปหาบ่อิ่ม
เหลืองแล้วครับพี่น้องสุกแล้ว ปลาคอใหญ่สุกแล
ไอ้เอ็มเราไปหย่อนดิ
้ว มามามาครับพี่น้อง
เราอยู่ในห้องเลย
เออนี่มีคนเออนี่
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนน่ะสิจำได้มั้ง
จำได้อยู่แล้ว
แต่ลองใส่เบิ้งพญานาคนะ
บ่
กินเข้าไปนี่ตื้อตื้อตื้อ เออพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เหลืองเอาลำ จำเนื้อหวานๆพี่น้องเอ้ย
เรื่อง คักโพดพี่น้องเอ้ย มามาครับพี่น้องมามามามื้อนี้วันหยุดครับ กินข้าวปลาครับมื้อนี้ปลาธรรมชาติเลยพี่น้องปลาถึกเบ็ดล้วนๆครับ มาเสียบๆกันพี่น้องนี่กำลังย่างสี่สองตัว มาเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยไปใส่แม่ไปใส่นี่
เอาไป ไม่เกี่ยวกูแล้ว
คุณว่าใส่บนบน
น้องแก้วเฮ็ดยังนี่
เอาไปใส่ใส่ปลาหน่อยไหม
ตำส้มตำค่ะ
มองปลากระชูด
ตำส้มตำ
ค่ะ
โอ้
เผื่อมีโตไหม
หามามันมาพี่น้องมันทิ่มไปอยู่ ตัวใส่
เอาแบบนี้เลยป่ะ
จ้า
พุ่นอ่ะ แล้วไปกลางดังโยนพุ่นอ่ะ สี่หาชั่วโมงเลยว่าท่านเปื่อนขึ้นอยู่
เอาไปใส่ได้ป่ะเนี่ย
ไปเลยไม่ต้องไอ้เนี่ยเอาไปไปเสี่ยงรถหม่องไข่มอไซค์ก่อนก็ได้
มาใส่
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
มันนั่งมา
ไปได้
กูเฝ้าได้เนี่ย
ถืออย่าปิ้นท้องปังเอ้ย
บ่
ฝีมือใหญ่เสียบ
เป็นไง
เนี่ยจะรัวเตี้ยกูเนี่ย
บ่
จะ
บัว
เอา
รัวเลยเหรอ
เดี๋ยว
สิเอาสิ
ผมว่าเสียบหมอ
แซ่บ
มาครับพี่น้องมา มากินใน ปลาเผาด้วยกันครับ มาเด้อพญานาค
กระปูก็หลายเลยปูเลย
มักไหมหาอะไรไหมมันนี่ มันแบบ
เวลาคือไปจอมเห็นมันลอยเต็มเลยเวลามาหาหาไม่เห็นที่แบบนี้
อืม
นี่มันไป ก่อนนี้อยู่อยู่ก่อนอยู่ใส่ก่อนเชียงเชียงรายเนาะ
โอ้ยน้องอีกกิ่งลงสังเลยเลย
ฮะ
เชียงรายเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่คนเชียงใหม่ได้เนี่ยแก้ว
อำเภออำเภอเสมิง
เนี่ยคนเชียงใหม่ได้
อืม
อ่า
เนี่ย
น้องเคยจะอยู่อั่นเชียงรายอำเภอสันทราย
อันนี้เกี้ยงไหม
อืมคนมัน
เรียกว่า
หมอหมอครับผม
เฮ้ย
เขาทำเขาทำเหนียวสิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นห้องโอนให้
มาครับพี่น้องมามา
เป็นไงปูแซ่บอยู่บ่นัวบ่
ฮะ
แซ่บ
ปลาเสียบอยู่ ปลาหน่อยอยู่
ตำหมดแซ่บ
เออเหมือนแรงเหมือนแรงโอนให้
จะเพิ่มกับหรือเปล่า
นี่แหละ นี่แหละบ้านปลาเรา
ห่วย
จะเพิ่มกับหรือเปล่า
มันมันเออ
มามาหยากมาหยากมามาเล่นน้ำลายมันอยู่
อยู่หันแหละ
เห็นบ่
นี่เมื่อกี้ในทุ่งหน้าแทน
ว่าอะไร
เลยไปฮอด
ทุ่งหน้าเถียงหน้าแหละ
มันอยู่ บอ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 เด็ดได้เลยใครอยู่ เอาโอเคโอเคเดี๋ยวผมอยากอยู่ผมเดี๋ยวผมโอนให้มาแรง
อันนี้พักก่อนพัก ลงมาไหนหลังเจ้าหลังก่อนไอ้โป
โอเค รู้เรื่อง
สามสิบหลังเหรอครับ นี่พักเบรกก่อนเดี๋ยวย้ายไปรอบนึง ว่าว่าสิมีแต้มบ่
เอาแก้วแก้ว
ไปไหม
แก้ววาง
พี่กี้บอกปะ ดูแล้วไปปะ
ไปไหมไปนั่ง
รับป่าใส่ดิ
บอกไปนั่งซื้อปะ
ไปไปนั่งไหม เอาเบิ่งกัน พักเบรกกันพักเบรกพักเที่ยงครับผม
เออมันมันก็ไปมันคือไปตากแดดแท้
เอาเฮ็ดให้เจนมามาครับพี่น้องครับจวด
เราออกข้างนอก
ใจมากสิ
ว่าเราเรามัน
ปลาลงกล่องนี่ขึ้นเรื่องอีก
โคตรเห็นเลย
ไม่เห็นว่าเห็นนี่วะ
เห็น กระถอดปลาถึงไม่ที่ล่ะ
จวดครับจะมีแนวจวดครับผม เนี่ยบ่ล่ะ
เอาก่อนมามา
มาไหมอ่ะมา
เออมา
ไปห้องไปกินวัน มันเรื่องตัวนี่นี่มึงไปนั่งนี่กูไปนั่งนี่
หรือว่ายังมานั่งมานั่งมานั่งออกก่อนนะครับผม
นี่ต้นไม้เนี่ยมองทิ้งกูเนี่ยเบิ่งแล้ว
เอาทหาร
นี่มองทิ้งกูเนี่ย
ผมรู้
นี่ใส่บางงาม ไอ้ปูเราอุตส่าห์ลง ลงเบ็ดลงหยังให้ได้เลย แม่จะไปโดนพยังยังหามาหุ้งอยู่
อืม เลยบอกให้อาร์ตไปซื้อ
สามสี่ขั้วมันงมหามาหลด ก็เลยมาสาดด้วย
ผมว่ามันสิบ่มาเดี๋ยว
ก็เพชรแสบแล้วมาหุ้ง ตำ
โอเคบ่เสีย
ตำส้มผมตำเพชรด้วย
แม่มันเจ็บ
โอ้ดำดังประมาณสัก
เนี่ยเนี่ยไม่ได้
สี่เส้นห้าเส้นลงได้ได้กินปลาอยู่เด้
โอ้
บ่เนี่ย
หาเส้นลงให้หยัง
บ่ใหญ่กว่าหันบ่มี มันถึงปานนี้น่ะปานนี้มีอยู่เด้ประมาณห้าเส้นหกเส้นน่ะ ได้กินอยู่
เอาว่าสิลงสิบเส้นอยู่มื้อเช้า
มันบ่ใหญ่โพดบ่สิบเส้น
บ่
บ่
เฮ็ดตัวปลาใหญ่ปานนั้นบ่อยู่นี่ ตัวปลาน่ะ
เขารอบเขาซอหามือนี่
บัว
ก็บ่เบิ่งคลิปบ่
มันทันได้เบิ่งอยู่นี่
ไอ้นั่นโล
จะได้รอบเสียเนาะ
ไอ้นั่นโลลงไปน้ำบ้านนี้
มือเขาลักนี่แห่งเขาคักมือนั่น
บ่ทันโผล่อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ดู
รถกระบะน่ะ
ไปทะเบียนของสวรรค์นะ
แล้วบ่ทันขึ้นมาอยู่นี่
มาเก็บขบวนให้พุ่นบ่
ของดี มือใส่งามให้ปลาตัว
เอามาฐานไอ้ปูเอามาใส่มามาฐานดีกว่าแปดเส้น
สิบเจ็ดมื้อเลย
เอาแปดเส้นมาลง
ปลาใหญ่เบิ่งเบ็ดนี่เด้อ วางเบ็ดนี่จะบ่เข้าใส่ดอกเบ็ดสิอยู่ส่วง
เอาไปขัดกันได้บ่
ไปฆ่าไปฆ่า
นี่ก็
เอาขอ
แต่พวกนี้เบ็ดออกแล้ว
ขอพอดีกว่าบ่เออ
เออถอดไม่เร็ว
เออ
ก็ถอดไม่เนาะ
ถอนไม้สุรังครับพี่น้อง
เออ
บีเลยบีเลย
นี่
ไม่รู้ที่ไหน
เดี๋ยวหัวว่าอยู่ใส่
อืมบีป่าเลย
เฮ้ยบีแม่นี่ไปแง่นี่
นัวครับผม
เอาเจ้าก่อนเจ้าจัดการเลย
ดูมันก่อน
หาเบ็ดพร้อมแล้วเบ็ดอยู่นี่ว่ะ
เออจะกินเลยเรียกเลย
มันอยู่ช่วงช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละเนี่ย
บ่เหลือดอก
เดี๋ยวน้ำออกก่อน
บักอาดมึงหยุด
หักหัก
โอ้ยแล้วอู้พ่อตายบ่ไอ้บ่
ไอ้ไอ้ไอ้เจ้
มึงนี่กับกูนี่
เห็นอยู่บ่
มันจะกินกูตายไหม
เอา
หมอแมนมันมี
หาเบิ้งหาเบ็ดกัน
มันกินไฟบักอาดในกินไฟไหม
นี่เด้นี่ใส่มัน
อืมกูก็กินไฟนี่เรื่องของเรื่อง
เบิ่งพี่น้อง
มันต้องเห็นไหมอยู่ใส่เบ็ดเบิ่งเบ็ด
ปลาสดๆแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้กินไฟ
ผมมันกินลึกปานนั้นหรือเปล่านี่ไม่เห็นนะ
อื้อหือ
มันกินดูเบเข้าไปดิ ผมพาไปหาหมอดิ
งานเขาได้เอ้ย
เห็นบ่
ผมมีดอกใส่เลียนหายดอก
มันก็บ่มีมันก็บ่
นั่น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 เอามาเอามา
เอ้ย
นั่นนั่นนั่นเออนั่นน่ะที่มันหยุดหยุดนั่นน่ะมา
อืม
มาทันละ
โมแมนโมแมนโมแมนนี่บักอาดบักฮาเนี่ย
พ่อ
จะได้พี่น้อง แย่งกันเงา
เอาเอาหัวไปเอาน้ำมา
พอเบ็ดหรือบ่ พอเบ็ดยังยังมีเสือกอยู่เด้
อ้าวแล้วพวกว่าตายไปบ่ไม่น้อย
ไม่เห็นด้วยเลย ตามอยู่เสีย
อืมบ่มี
แม่แม่ปูแล้วตัวแล้วบ่
บ่ปลาตัวใหญ่เขาตัด เขาตัดเด้
ไม่เห็นเลยดิ บ่หอทองนะ
โอ้ยเนาะ
อ๋อ มันจะคืนมหอทองมันจะคืนอยู่ช่วงนี้
อาดบักฮานี่มึงฟาดให้กูเลย
มันไข่ออกแล้วบ่ มันไข่ออกไปอยู่ในถัง
อันนี้ก็อันนี้ก็ตายแล้วเนี่ยนี่ยังตัวนี้ตัวเดียวเนาะอ่ะตัวนี้ตัวเดียว
บ่มีบ่มี
ไข่แสดงว่ามันไข่ออกแล้ว
บ่มีแล้ว
เป็นพี่น้องฟาดเรียบ
เออมันห่วงของเสียบเนาะนี่ของใจที่สุดครับพี่น้อง ไปตะคอนะ ห่อนเลยคือ
จะโมโหก็เสียบพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องว่าก็ต้องว่าปากหวานได้ไง
ตามแบบบ้านป่า
ทะเลาะกันแล้ว
ตามสไตล์ลูกทุ่ง
โอ
เออสไต้ล์ลูกทุ่งแล้ว
ย นี่
บ่มีบ่ใส่ครบ
เบิ้งกูได้ทั้งเนี่ย เอาเจาะ
อืม
เอาเอา จวด จวดครับพี่น้องจวด
หน้ากล้อง
สายจวด
โอ้มันหนากองเร็ว ได้ดิ
หวานดี รสไม่อาจ
ปลามันสด
จ้า
ว่าปลามันสดเอาเอือบเกลือแล้วปิ้งพอดี
จ้าหวาน หวาน หวานหวาน
มันจะออกหวานอยู่แล้ว
จ้าหวาน
ปลาได้
เราสังเกตแล้วถ้ามี ที่ไข่เห็นป่ะหัวหัวยังไข่เสียบเข้าไปในปากมันนี่
ใช่
เวลาปิ้ง
จะจะหนีกับข้าวเลยหวาน
มันมันมันได้กินหอยแบบนึง
อันนี้ก็ซัวสิพ่อเย่แล้วนะครับเนาะ
มาจากมืออันนี้นี่
อืม
หลายมือเดียว
ไหนมืออยู่
อืม กลับบ้านเพื่อน
อืม หมดแตง
บ่แม่นแล้วมันมาแตงแล้วล่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วปูทอง
แตง แตงยังมาแตงป้า
ปูทองมัวทองมัวละปูทอง
นี่ครับพี่น้อง เสียบๆน้ำกันครับส่วงเว้น เดี๋ยวเสาร์นี้กินข้าวได้พี่น้องนี่กินน้ำปลานี่แหละ
เดี๋ยวใบน้อยผ้าเป็นเป็นรุ่นเบียดครับ
เดี๋ยวส่ง บายบายแดดลมลมตกพี่น้องสิลงเบ็ดเออสิลงพยายามเบ็ดกู้เบ็ด เทื่อหนึ่งครับ
รอบสองรอบสอง
รอบสาม
รอบสามนะครับเดี๋ยวรุ่นเบิ้ง
อืม
มีแต้มบ่ รอบสาม
สร้างแต่บักอาดเนี่ยแหละข้าเนี่ย
ฮะ
ปลาสามตัว สี่ตัวแดกใส่ผู้เดียว
กินได้แล้วพี่น้องเนาะใจมันมัก บ่เดือดอก
ห่อนซ้ำใดก็ได้คือเก่าแหละครับ
เบื้องมันเหลือไว้ให้ให้อ้ายใต้มันนี่ ตัวท่อนหำผู้เจ้าของเนี่ย
กู้เบ็ดครับพี่น้องคำแล้วครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำ เงียบครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคันถือผมจะถ่ายให้เบิ่งเลยครับ เบิ่งแล้วมันเงียบโพด เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอกู้เบ็ดก่อนครับ น้ำลึกแล้ว หลังนี่ถือครับพี่น้องนี่บริเลยตาย นี่ ตัวหนึ่งครับ เก็บก่อนพี่น้องโอ้ย ถือแบบบริเลยเพิ่นนี่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวกู้เบ็ดต่อครับ หลังนี้จมพี่น้อง อยู่บ่ โอ้สวยงามเลยพี่น้อง นี่ครับ ปาด งามๆเลยพี่น้องนี่ ใส่สวยๆเลยตายซ้ำ ปาดมาเลยพี่น้องนี่ เบ็ดก็จะหมดแล้วครับพี่น้องเหลือหลังสองหลังนี่แหละ โอเคครับเก็บก่อนครับอยู่ในน้ำ ทำแล้วครับพี่น้อง ห้องยำแรงครับ ครับเก็บสวยๆเลย ไอ้โต๊ะนานี่เผาเรียบร้อยครับเผากินเขาเว้น นี่ครับ สองแต้มพี่น้อง ถือว่ามันได้แต้มอยู่ครับพี่น้องได้กินอยู่ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้องอีสานนะครับ Channel นะครับขอบคุณที่เขามารับชมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มา test เบิ่งไม้ไม้บ่อล่างครับ เหยื่อบ่หอย มื้อเช้าก็ได้ไป สามสี่ ตัวพุ่นละ นะครับก็ตัวหลายใหญ่กว่านี้เนี่ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องค่ำแล้ว เดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อน ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ